สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกชัย เมืองมาหล้า นักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ เชียงใหม่ วันนี้ผมจะมาเสนอโครงงาน โครงงานเครื่องรดน้ำผักอัตโนมัติครับ ในวิชา Programmable Controller ครับ ครับนี่เป็นเป็นแบบจำลองของเครื่องรดน้ำผักอัตโนมัตินะครับ นี่คือปุ่มปุ่มของปั๊มน้ำครับ เป็นปั๊มน้ำก็ตัวนี้เป็น เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย และตัวนี้เป็นการถ้าสมมติว่าพริกใหญ่แล้ว ไม่ไม่ให้ให้รดน้ำพริกนะครับ ตรงนี้นะครับ และตอนนี้เป็นเซ็นเซอร์ถ้าฝนตกนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาแปดโมงเช้านะครับ ก็รดน้ำปกตินะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งนะครับ ปั๊มเสียไฟดับหรือว่าอะไรสักอย่างนึงครับ ก็จะมีเสียงออกมานะครับ เสียงเตือนว่า ตอนนี้นะครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ จะมีไฟออกตลอดนะครับ จนกว่า จนกว่าเจ้าของจะมาแก้ปัญหานะครับ ครับงานปกติแล้วครับ แล้วถ้าตอนนี้ครับเป็นฝนตกนะครับ นี่เป็นฝนตกนะครับ จะมีไฟแสดงออกนะครับ ไฟแสดงเนี่ยครับ จนสมมติว่าฝนหยุดตกแล้วครับ ก็รดน้ำปกติต่อไปครับ และตอนนี้นะครับคือถ้าพริกใหญ่แล้วครับพริกโตเราไม่ต้องการยดรดน้ำนะครับ ก็มีจะมีปุ่มไม่ให้หยุดหยุดรดน้ำพริกนะครับ นี่ครับแปลงพริกนะครับ ครับ และถ้าต้องการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นสวิตช์ใส่ปุ๋ยครับ เป็นถังอีกถังหนึ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปครับ ถ้าสมมุติว่าปุ๋ยหมดถังแล้วก็รดน้ำปกติครับ นี่ครับ ครับและนี่แบบจำลองเครื่องรดน้ำผักครับ ก็มีแค่นี้ครับครับ